สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าดาวจะมาทำข้าวซอยน้ำเงี้ยวเจ้า ข้าวซอยเหนือ มีกระดูกหมู เนื้อหมูสับ น้ำพริกข้าวซอย มะเขือเทศ ดอกงิ้ว เครื่องมีแค่นี้ก่อนเจ้า ก็เดี๋ยวเครื่องเคียงรอทีหลัง เส้นรอทีหลังเจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวเอาดูกหมูไปอันต้มก่อนเนาะ ทำข้าวซอยน้ำเงี้ยว ข้าวซอยเหนือเจ้า เอากระดูกหมู ซี่โครงหมูอ่อน สับเรียบร้อยแล้วเจ้า เอาลงต้ม แล้วเจ้า ทีนี้ก็เหลือเนื้อมันหั้น กำเดียวก็อัน เอาไปคั่วกับพริก เจ้า นี่ก็หันมาทางนี้เจ้า คั่ว ป้าดาว มันบ่เผ็ดกะนั่น เดี๋ยวป้าดาวตักออกเจ้า น้ำพริกข้าวซอยนี่ ป้าดาวเอาถั่วเน่าแผ่นตำโรย ตำใส่ตวยเจ้า ก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่โรยหน้าอีก ใส่ถั่วเน่าแผ่นสามแผ่นเจ้า น้ำพริกข้าวซอยนี่ ถ้าจะหื้อดีต้องตำเอาคนเดียวเนาะ แล้วเจ้า ทีนี้ขอตักออกก่อนเจ้า เพราะมันเยอะเนาะ มันจะเผ็ดอีกอะ น้ำพริกข้าวซอยนี่คั่วแล้วเฮาเก็บไว้ได้นะเจ้า นี่ก็เอาหมูลงคั่วเจ้า ทีนี้ก็เอาดอกงิ้วเจ้า คั่วลง โอ้ เยอะขนาดก้าดอกงิ้วเนาะ ดอกงิ้วกะละมังเจ้า ใส่เยอะๆ เจ้า เอามาจากเมืองไทยนั่นแหละเนาะ สั่งมาเจ้า หื้อเปิ้นอันหิ้วลงมาหื้อกะ ญาติปี้น้องเดินทางมาแอ่วญี่ปุ่นมันก็ เอาลงมาทีละโล 2 โลเจ้า เก็บได้เป๋นปี๋ๆ ทีนี้ก็มะเขือเทศเจ้า พอก่อน ก่อนเดี๋ยวป้าดาวเอาใส่ทีหลังอีกเนาะ เอาคั่วตวยพ่องก็ได้เจ้า เอาใส่ทีหลังตวยก็ได้ หรือว่าจะเอาใส่ทีหลังหมดก็ได้เจ้า ดอกงิ้วจะใส่ทีหลังก็ได้ จะเอาคั่วตวยในนี้ก็ได้เจ้า ได้ทั้งนั้นเจ้า ขนมเส้นน้ำเงี้ยว หรือว่าข้าวซอยน้ำเงี้ยว อันเดียวกั๋นเจ้า นี่ก็ตักใส่เลย กระดูกหมูร่อนละเจ้า เกลือเจ้า เกลือ ข้าวซอยนี่แป๊เกลือนะเจ้า เจ้า นี่ถั่วเน่าเจ้า ป้าดาวเอามายี ยี ยีกับถุงเนาะ <laughs> เอามาทุบๆ กับถุงนี่ก่ะ ถั่วเน่าแผ่นเจ้า ใส่สามแผ่นเนาะ ต๋ำใส่ในตวยพริกก็มี หอมหอม เจ้า ทีนี้ก็ปรุงน้ำเลยเนาะ น้ำต๋าลทรายเจ้า น้ำต๋าลทรายขาวนี่แหละ จ้อนซาสามจ้อนเจ้า <laughs> น้ำส้มมะขามเปียกเจ้า มะเขือเทศเนาะ ใส่อีกเจ้า มะเขือเทศเจ้า ใส่เยอะๆ ทีนี้ก็ผงชูรสเจ้า พอละ ถ้าจะชอบก็ใส่เยอะใส่น้อยเนาะ ป้าดาวก็ใส่แค่นั้นน่ะ พอละ ข้าวซอยหม้อนึ่ง <laughs> อร่อย มันอยู่ตี้คนทำเจ้า คนทำกับข้าวลำน่ะเจ้า บ่ใส่มันก็ตึงลำเนาะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ข้าวซอยเนาะ หนัว โอ้ โล่พอเนี่ยเจ้า เหมาะขนาดเลยวันนี้ เส้นแห้งเจ้า ลวกเอาเนาะ มาเน่อเจ้า มากิ๋นกับกั๋นเน่อเจ้า เอาถ้วยมาเจ้า ใส่แต่ผักดองเนาะ หมากงอกเจ้า ละเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ